เอ้ย ซูเปอร์แบ็กมาแล้วเบาไฟ โอเค ได้เบาไฟแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Run Away ล่ะเบ๋อ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ LINE Ranger เปิดกาชา ตั๋ว 7.5 ปีนะครับ มีทั้งหมด 3 ID ID ละ 20 ตั๋ว มี 20 การ์ดนะ มา 3 ที ครั้งที่ 1 เปิดออกมา โพแมวกักโชคลาภ ไปต่อกองเชียร์ ไป ชานเชส ไทเกอร์ วันหยุดฤดูร้อน นี่ไง มายากลไฟ กระดานนี้ก็ย่อยครับ มาครั้งที่ 2 ต่อ โพบาเลสตา ไป เทพีไม่เอา สมชาย ต่อ เจสสิก้าปุโรหิต ไป นี่ใช้ได้ครับ บอสเคนะ เรียกว่าบอสเค ใช้ได้ใช้ดีเลยล่ะ โอเคนะ ได้จระเข้มา บอสเค บอสเค ครับ ก็น่าจะใส่ทีม คิดว่าอาจจะมาแทนนี่ก็ได้ โคนี่ เด็กนักเรียน เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูก่อน ยังไม่แน่ มาต่อกันที่ ID 2 โอ้ย โหลดนานจังเลย ขอเบ้าไฟ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 มา 3 ที สูตรนี้ใช้ได้หรือเปล่า โพแม่มด โพมาแดเนียล เอ้ย ซูเปอร์แบ็กมาแล้วเบาไฟ โอเค ได้บาวไฟแล้ว อันนี้อยู่ ID 2 ID 2 นะ <laughs> สมชายมาอีกแล้ว รถขนแตงโม โอ้ย ไม่เอาเจมตัวนี้อยากได้เจมมืด โอเคนะ ได้บาวไฟ คุ้มแล้ว มา เปิดอีก10ตัว ขอเป็นไอโบแล้วกัน โบบินนะ โบบิน โพใบแรก นักตำโมจิ ไป โทที แดเนียลมาอีกแล้ว สตีฟเครื่องชงกาแฟ พอใช้ได้นะ โอ้ เทพแห่งสวรรค์ว่ะ อันนี้เอาไปบัฟสะท้อนนะ สุดเนี่ย บัฟสะท้อนตีกิวเลต โคตรแรง มาดูตัวที่เราได้ บาวไฟ นี่ บาวไฟเรา โอเค นะ บาวไฟ มาเปิดต่ออีก หายโบนะ บาวไฟได้ละ 3ครั้ง สูตรนี้ใช้ได้หรือเปล่า เม็ดที่1 โบ แม่มดฝึกหัด คลิปซ้ำไปเนี่ย <laughs> ผู้มีเขา อันนี้ก็สะท้อนได้นะ ช็อกโกแลต ชุดน้ำแข็ง ทีเล็ก โคนี่ อ้าว โคนี่เอาไว้ยิงบัฟ ผู้มีเขานะ สะท้อนได้ สะท้อนกิวเดต โบ วันหยุดฤดูร้อน บ๊อบ พูดแห่งป่า ทีเล็ก โอ้ย ไดโนเสาร์ เฮ้ย กระดานนี้ เรียบร้อย หมดแล้ว มาต่อกันที่ ID 3 ID 3เบาไฟ 1 2 3 เปิด โพโคนี่แชมเปญ แชมเปญใช้ได้อยู่นะในลีกล่างๆโซลัส โอ้ยโททีมาอีกแล้ว เฮ้ยเด็กประถมใช้ได้นะ แทง ล่างไฮเปอร์กันพายุด้วย สุดมาอีกแล้วเอาไว้สะท้อนกิลเดต ลีโอนาร์ดพูด โอเคได้คนนี้เด็กประถมนะ ไอดีน่าจะมีแล้ว มาสูตรเดิม3ทีแล้วเปิด เม็ดที่1โป๊โททีนักบินมาอีกแล้วไปต่อ มัธยมต้นไม่ใช่ตัวนี้นะคนละตัว เฮ้ยโททีมาอีกแล้ว บาร์บีคิวใช้ได้นะใช้ดีเลย แต่ก็ยังไม่ให้ทำแม็ก ฮิเมะใช้ดีนะครับแต่ก็หลีกต่ำๆเอาไปวิ่งก็ได้ วิ่งเก่ง กันก๊อปปี้นะครับฮิเมะ เนี่ยบาร์บีคิวยกเลิกอมตะ แล้วก็ buff แม่นยำ ส่วนฮิเมะก็กันก๊อปปี้แล้วก็ buff วิ่งเร็ว skill 2เป็นสร้างความเสียหายนะมันจะปล่อยรัวออกไป ลุยต่อกันที่ ID 3สูตรเดิม3ทีเปิด เบาไฟต้องมาแล้ว ชิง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 บู โบ ทีเล็ก นี่แจกใบแดง ออกไปซะ หมายถึงลุงนะ บาริสต้า เครื่องชงกาแฟ กาแฟมา2ทีมเลย บาริสต้ากับเครื่องชง มาลุยต่อสูตร3ที โบ ผู้บังคับบัญชาการเมอรี่ เงือกน้อย แม่มดฝึกหัด ไทเกอร์ เทพีอ่างอาบน้ำ โอเคครับมาต่อกันที่ ID 1 นะครับพอดีว่าตัดคลิปพอดูคลิปแล้วอ้าวตกหล่น ก็เลยมาต่อท้ายนะ ต้องขอโทษไว้นะที่นี้ด้วย มาเม็ดที่1โพ เฮ้ยไอโบวะ ไอโบมาเอ็ดเวิร์ดนะฮะมนุษย์ต่างดาว ดีเลยแหละ ยุคหินเนี่ยเอาไว้เสก summon นะเล่าปี เจมไม่เอาเจมตัวนี้ ชุดน้ำแข็ง เจมเอ้ยไม่เอาบอกว่าไม่เอา โอเคครั้งที่1ได้ไอโบนะโบบินโคตรดีเลย ส่วนนี้ก็เนี่ย summon มันดีหน่อย เอาไว้ใน stage ยาก มาครั้งที่2 3ทีเหมือนเดิม ชิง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  โบ เล่าปีเมื่อกี้ได้ไปแล้วเนี่ย ทีเล็กอ่ะมาทุกไอดี เจโมซาร์ ฟิชชูเอาไว้สะท้อนกิลเลต แดเนียล โอเคกระดานนี้ก็ หน้ามืดไป โอเคนะครับสำหรับไอ้นี้ได้ไอโบบินมา ก็มาแทนที่ตัวเดิม นี่นะเอ็ดเวิร์ดบิน มาแทนที่ตัวเก่าเลย นะครับน่าจะใช้ยาวๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ